สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้า มื้อนี้สิไปเร็วมาเร็วพี่น้องจ้า สิพาพี่น้องเฮ็ดบักเบ่งจ้ะ บักเบ่งนิ้วบายศรีแบบโบราณพี่น้องจ้า เออพัชชาก็เคยพาเฮ็ดแล้วแหละแต่รอบนี้พัชชาจะเอาสีเขียวอ่อนใบตองเขียวอ่อนมาเล่นนำพี่น้องมาเล่นลายเข้าเนาะจ้ะ สเตปเปอร์เขาอยู่ใส่บัดนี้ เอา สเตปเปอร์ไซส์ดีเด้อพี่น้องไผ่สนใจแม็กปากกว้างไซส์ดีแท้ไซส์ดีว่าเป็นแม็กเบอร์สิบพี่น้องจ๋าสองร้อยห้าสิบส่งฟรีเก็บปลายทางพี่น้องจ๋าแม็กไม่ได้ใหญ่มากแต่ข้อดีคือปากกว้างและก็ทนและที่สำคัญใส่ได้สองแถวเนาะจ้าใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่พี่น้องจ๋าหรือทักมา Facebook พัชชามายาเด้อจ้าอืมพอเฮ็ดกล้วยยอดเสร็จเรียบร้อยต่อไปให้เราพับใบตองแบบนี้จ้ะขวาทับซ้ายพี่น้องจ๋านี่เป็นแบบนี้จ้ะ ขวาทับซ้ายเป็นก้าบักเบงแบบโบราณเลยจ้ะ ลูกสเตปเปิลกับไส้ดีพี่น้องจ๋ากล่องทดลองสิบห้าบาทกล่องเล็กกล่องใหญ่สองร้อยห้าสิบเด้อจ้ะใครสนใจสั่งได้พี่น้องจ๋าไส้ดีแท้ไส้ดีว่าเด้อคนที่เคยไส้แล้วนี่เขาเจ้าสิสั่งสองรอบสามรอบอืม เพราะว่ามีอันเดียวบ่พอเขาเจ้าต้องมีสองอันสามอันได้พี่น้องจ๋า มันจะแตกต่างกับสเตปเปิลที่พี่น้องเคยใช้มาเลยจ้ะถ้าเคยใช้ปากกว้างก็อาจจะบ่ทนขนาดนี้แต่ตัวนี้ทนแท้ทนว่า นี่จ้ะพับขวาทับซ้ายแบบนี้เลยเด้อจ้ะเนี่ย ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาก็ได้จ้ะ เอาลงไปทั้งเบิร์ดสี่ทิศสี่ทางพี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาจะใช้ใบตองกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้ามาเป็นตัวซอยจ้ะ อ่อนกับบ่อ่อนปันใดพี่น้องอ่อนพอกระเทินหลังจากนั้นเราก็จะเอานิ้วโบราณนี้ลงไปจ้า แม็กลงไปเอาสเตปเปอร์แม็กลงไปเลยเวลาเอาสเตปเปอร์แม็กลงไปนะพี่น้องจ๋าแม็กลงไปเอ่อ นี่แม็กลงไปอันนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อหลายๆลูกเลยเด้อบางคนย่านแต่ลูกสเตปเปอร์เบิด ชิ้นงานเราต้องออกมาดีออกมาสวยพี่น้องจ๋าเบิดกะยาลูกสเตปเปอร์เบิดสำใดกะยาชิ้นงานต้องออกมาดีมาสวยให้แน่น นี่จ้ะง่ายบ่ ง่ายจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เวลาพัชชาจะเอาใส่พัชชาจะเอาใส่ตรงข้ามกันถ้าเป็นสี่ทิศนะจ๊ะนี่ ตรงข้ามกันแบบนี้ จ้ะสเตปเปอร์แม็กลงไปฟ้าวบ่แม่นหยังได้พี่น้องพัชชายังบ่ได้ไปหาหญ้าให้งัวอยู่ หญ้าอยู่เฮือนที่ปลูกไว้กับน้ำท่วมก็ต้องได้ไปหาให้งัวพี่น้องจ๋าพอค่ำแล้วก็สิยากแนวนี้แหละพี่น้องมีแต่เวียกอืม คำบ่ถ่ายคลิปกะ จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องมันบ่มีรายได้เนาะถ่ายคลิปก็พอได้ค่าบักพริกแป้งนัวพี่น้องจ๋า อืมพอสิ้นเดือนมาก็พอได้ค่าบักพริกแป้งนัวเนี่ย ที่บ่ถ่ายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝากกดแชร์ให้หน่อยเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดแชร์พัชชาหน่อยเด้อพี่น้องจ๋ายอดวิวช่วงนี้กาตกขนาดจ้ะนี่จ้ะหลังจากนั้นใส่ใบตองอ่อนได้บัดนี้จ้ะใบตองอ่อนกับขวาทับซ้ายธรรมดาจ้ะใส่ม่องซับว่างนะนี่ที่บ่มีนิ้วบายศรีนี่จ้ะเออใส่เข้าไปอันนี้พัชชาก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยบ่เคยคือกันว่าเอามาซับแล้วเพิ่นจะสวยบ่เนาะบ่ฮู้คือกันว่าจะออกมางามบ่งามเจ้าของนั่งคิดนอนคิดคิดได้เลยเฮ็ดเลยพี่น้องคำบ่เฮ็ดแล้วมันคาใจพัชชาน่ะเป็นคนแนวนี้เฮ็ดเบิ่งงามบ่งามก็ให้ฮู้ให้เห็นไปพร้อมกันเลยจ้ะใบตองอ่อนช่วงนี้ก็บ่อยากมีแล้วพี่น้องจ๋านี่จ้ะก็เป็นอ่อนพอกระเทินนี่แหละจ้ะอืมจ้ะบัดนี้ชั้นที่สองเฮ็ดแนวใดชั้นที่สองเฮาก็มานิ้วโบราณมาต่อเฮ็ดแบบนี้ลงไปเรื่อยๆแล้วก็ซับว่างกันกับใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้านี่แหละจ้ะนี่จ้ะเฮาก็เรียงไปเลยใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้านี่จะสวยกว่าใบตองอ่อนกล้วยตานีจ้ะเพราะว่าอย่างสีเพิ่นจะสดใสกว่ากล้วยตานีจะออกสีอึมทึมสีเข้มแน่นะตองอ่อนก็ได้แต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าจะสดใสกว่าพี่น้องบ่งงเนาะจ้ะคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็จะเข้าใจอยู่จ้ะแต่คนที่ยังบ่มีพื้นฐานเลยเอ่องานเรื่องงานใบตองเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อาจจะงงเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆพัชชาฟ้าวอะไรคลิปนี้จ้ะก็เลยอธิบายบ่อยากละเอียดปานใดเนาะแต่เบิ่งตามภาพก็น่าจะเข้าใจเนาะจ้ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าบักเบ่งเฮาก็จะอ้วนอวบจักหน่อยจ้ะเพราะว่าใบตองหนาพี่น้องจ๋าอืม <coughs> เดี๋ยวพัชชาขออนุญาตตกแต่งดอกไม้เอดอกไม้จะมาเบิ่งนำกันว่างามส่ำใดเนาะจ้ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเอาดอกไม้ที่เหลือจากเออาบายศรีประยุกต์โอใบสีโบราณมาเสียบใส่ก็สวยไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะเป็นขันหมากเบงนิ้วโบราณแซมแซมใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้าพี่น้องจ๋าเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามบ่พี่น้องจ๋าอืมอันนี้จะเป็นขนาดใหญ่จักหน่อยหรือไผ่จะเอาใส่พานก็ได้เด้อจ้ะเอาใส่พานก็จะสวยจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามบ่พี่น้องจ๋าติชมเข้ามาเด้อว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจะอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า